สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสวัสดีคือสุขสุขคนพี่น้อง ทักทาย เอฟ ซี ของยายบล ทั่วโลกนะคะช่วงนี้ตอนเช้าของประเทศไทยนะคะเช้าวันจันทร์ วันแรกของสัปดาห์ของมื้อนี้เนาะพี่น้อง มาพ้อกันมื้อนี้คือได้มานั่ง มื้อนี้นั่งกินกาแฟ นั่งกินกาแฟแต่เช้าพี่น้อง เมื่อวานนี้ เต็มที่กับของนะคะเฮาแพ็ค แพ็คของ แพ็คปลาร้าแพ็คน้ำพริกปลาทู คือ ทุกอย่างที่อ่า เอฟ ซี ออเดอร์เข้ามาเนาะเฮาเฮ็ดเตรียมไว้เรียบร้อยสำหรับหมู่บ้านนี่ขมุกขมุ่นเบิดมือพี่น้องเบิดมือเลยหมู่บ้าน นะคะก็เลยอ่ะเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว ส่วนที่ เอฟ ซี ออเดอร์มานะคะเฮาก็แพ็ค เฮาก็แพ็คใส่กล่องใส่หยังเรียบร้อยแล้วนะคะมื้อนี้ก็จะเตรียมการเอาไปส่งนะคะเอาไปส่ง แล้วก็จะมีของอ่าเพื่อน เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะคะ ส่งไปที่ประเทศออสเตรเลียนะคะออสเตรเลียนี่ ห้ากิโลนะคะห้ากิโลก็บ่รู้ว่าจะตกเป็นเงินจากพันบาทนะคะ แต่เราซื้อของนะบ่หลายซื้อของอ่ะแค่หมดแค่พันกว่าบาทนะคะแค่พันกว่าบาท อันนี้คือค่าของแต่ว่าค่าส่งพี่น้องค่าส่งมันก็แพงเนาะกิโลละพันกว่าบาทเพราะเราจะส่งในระบบ อี เอ็ม เอส แล้วก็เอ่อ ในไทยนะคะสำหรับในไทยก็มีหลายเจ้าเลยทีเดียวนะคะก็เดี๋ยวมื้อนี้จะขนออกไปเนาะ นี่บนมาก กินกาแฟแล้วก็เลยอยากทักทายเพราะว่าห่างหายจากตรงนี้บรรยากาศช่วงเช้าๆแบบนี้หลายเดือนหลายอาทิตย์แล้วพี่น้อง ถ้ามีเวลายายบนก็จะพาเข้าสวนแม่นบ่แต่ตอนนี้ก็ อ่าสำหรับสวนผักสลัดผักสวนครัวของยายบุญก็ พอกิน พอขายนะคะก็ขายออกไปบ้างกินออกไปแน่กับเบาบางแน่ละล่ะยายบุญก็ได้แซมอันใหม่ลงไปนะคะปลูกสลัดทอดเข้าไปอีก มานี่ อ่ามี เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี ทางจากทางเยอรมัน อ่า เรามีแม่ญาติพี่น้องอยู่เมืองไทยอยู่ทางโคราชนี่แหละทางสูงเนินไปพังพุ่นละพี่น้อง อยากได้หัวบัวอืมอยากได้หัวบัวที่ยายบุญไปเอามาน่ะ เราอยากได้ไปให้แม่เราเพราะว่าแม่เราปลูกผักปลูกหยังขายอยู่แล้วนะคะแล้วก็เลยว่าเออยายอ่าหนูอยากได้ส่งไปให้แม่เราทดลองเบิ่ง เฮ็ดกินถ้ามันโอเค เราก็จะอ่าอยากได้เป็น เป็นแบบว่าเอาไปเฮ็ดเป็นผักขายอหย่างประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวยายบน ว่างนะคะ ส่งของส่งหยังเรียบร้อยแล้วก็จะไปไปงมเอามาให้เล่าเราอยากได้ไปทดลองก่อนจากสิบโลนะพร้อมกับสั่งน้ำพริกปลาทูพริกไปละเดี๋ยวจะส่งให้พร้อมกันเลยเด้อนะคะอันนี้รับทราบนะคะรับออเดอร์เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวหมู่บ้านนี่ยายบนก็ได้สั่งไหมมาใหม่พี่น้องสั่งไหมมาใหม่แล้วอ่า สั่งมาจากปาตองนะคะซึ่งน้องบัวเป็นเป็นธุระให้ตรงนี้นะคะก็ได้ไหมมาเกือบ สามพัน บาทพี่น้อง ก็ สำหรับใครสนใจอยากได้ผ้าพันคอนะคะก็เดี๋ยวก็ค่อยว่ากันนะคะได้สีฟ้านะคะฝากถึงเพื่อน เอฟ ซี นะคะอ่าที่เราสั่ง เราสั่งสีฟ้าไว้เด้อได้มาแล้วนะคะสีฟ้า อ่าสำหรับของพ่อใหญ่ ลูนี่เนาะแล้วอยากได้ให้ยายบนเฮ็ดไว้ให้ก็คือเป็นสีฟ้าสีเหลืองสีฟ้าสีเหลืองก็คือเป็นสีธงชาติของเพิ่น ยายบนก็เอาใหม่มาหลายเติบเดี๋ยวก็จะได้ทยอยเฮ็ดไป อันนี้มีออเดอร์แล้วนะคะตัวนี้มีออเดอร์เรียบร้อยแล้วนะคะแดงดำเพิ่นอยากได้ขาวแดงน้ำแต่ว่ามันหาบ่ได้พี่น้องก็เลยได้เฉพาะดำแดงมาเซตเดียวเท่านั้นเองไหมบ่มีพร้อมนะคะได้มาเซตเดียวเองนะคะแดงดำเอออันนี้เขาก็ฝากไว้สำหรับอันนี้ลูกค้าสำสำหรับลูกค้าอ่า ผ้าพันคอนะคะผู้ใดเข้ามาแล้ว อ่าถึงมันจะเบิดหนาวในปีนี้เนาะ แต่กะเดี๋ยวอีกมันก็เข้าหน้าหนาวอีกแล้วนะคะเพราะว่าทางโซนยุโรปหนาวจะเยอะกว่าหน้าหน้าร้อนหรือหน้าฝนอ่าถ้าผู้ใดสนใจอยากได้เอาไปใส่ที่เมืองนอกนะคะก็สั่งจองได้นะคะราคาถูกๆคุณภาพยอดเยี่ยมนะคะไหมขนแกะพี่น้อง <coughs> เดี๋ยวถ่ายคลิปอีบนจะ ถ่ายคลิปอีบนจะเอาอ่าคลิปพ่อใหญ่ แปะไว้ให้เบิ่งนะคะสำหรับ เอฟ ซี พ่อใหญ่รู้นี่ ถามข่าวมา ยายพ่อใหญ่เป็นยังไงสำบายดีบ่คือบ่เห็นแล้วอ่ะลงคลิป เราบ่ฮู้จักว่าสิเว้าอีหยังแล้วว่าอืมตั้งกล้องตั้งกล้องถ่ายวิดีโอนี่คือตั้งกล้องถ่ายมาให้ยายบนเบิ่งทุกมื้อแหละ แต่เราตั้งระบบส่งใน Facebook แล้วสิตั้งระบบนี่นะคะเราบ่ได้ตั้งระบบนอนมันก็เลยเอาลง YouTube บ่ได้ บัดนี้มื้อนี้เราหมู่บ้านนี่เราตั้งแบบเออระบบลง YouTube แต่ว่าเราบ่ได้บอกหยังคือตั้งกล้องฉันเฮ็ดงานอ่ะฉันอยากให้เธอเบิ่งนำอ่ะ ก็เลยว่าอันอยู่คือบ่เว้าอีหยังแน่คือบ่ทักทายแน่ ฉันอยากอายฉันบ่จักสิเว้าอีหยังว่าซั่น นั่งเป็นคนประมาณนั้น บ่อายบ่ บ่หวง ไม่หวงอ่า สิทธิส่วนส่วนบุคคลส่วนตัวนะคะ แต่ว่าบ่บ่เป็น ฉันให้รอดฉันจะรอดให้เธอมากก่อน แล้วพันจะฉันจะพาเธอไปถ่ายวิดีโอถ่ายถ่ายเพิ่นเปิดวิดีโอเพิ่น movie อืม ฉันสิพาเธอไปถ่ายณตอนนี้ก็คือ นับเดือนถอยหลังแล้วพี่น้องนับเดือนถอยหลังแล้ว พ่อใหญ่ เมื่อคืนว่านนี่ พวกเพื่อนเพื่อนพวกญาติเพิ่นมาเล่นน้ำ เพิ่นมาเล่นน้ำ เพิ่นก็อยากให้ยายบนเห็นอืมเห็นเพื่อนเพิ่นเห็นญาติพี่น้องเพิ่น เพิ่นก็วิดีโอคอลมา ยายบนนอนละสามทุ่มกว่าคืนบ้าน อยากให้เฮาคุยนำอยากให้เฮาเห็นว่าเออญาติพี่น้องมาหาอยากให้ญาติพี่น้องเห็นเฮา ไปโม้ไว้หลายไปบอกไว้หลาย เอารูปเฮาไปให้ผู้นั้นผู้นี้เบิ่งเอาวิดีโอเฮาไปให้ผู้นั้นผู้นี้เบิ่งเขาก็ว่าเธอ อ่าทุกคนเขาลงความเห็นว่าเธอน่ะ ยังบ่ทันถึงสี่สิบ อืม คือยังยัง lady not old เนาะ เดี๋ยวเจ๊ปุ่นจะแปลไว้ให้สำหรับผู้ที่ขึ้นฮอดแล้วเนาะ เอฟ ซี พญรู้นี่ นั่งก็จะประมาณนั้นพี่น้องเสาร์อาทิตย์ ถ้าเสาร์อาทิตย์เราก็จะได้ลุยงานแบบเต็มที่ เหตุงานเหตุงานบ้านของเราเนี่ย คือทุกอย่างเราทำเองเบิดพี่น้อง ถ้าในเหนือบากัวแรงอีหลีเราจงไปจ้างเขามาซอย เราเพิ่นก็จะมีแผนว่าจะ อ่า รีโนเวทบ้านใหม่ก็คือแบบ อัน ตรงใดกระเบื้องหรือบ่แม่นไอ้หยังก็ฝ้าตรงใดบ่ดีก็คือทายออก แล้วก็สีตรงใดมันเก่าเพิ่นก็จะทาใหม่แล้วก็ทำความสะอาดเพิ่นว่า ทำความสะอาดไปต้อนรับเธอจัดห้องจัดหยังให้เรียบร้อยเพิ่นว่า กลางวัน ถ้าเราบ่ได้ไปไส บ่ได้ขับรถแม่นบ่ เราก็จะเข้าสวนตอนนี้คือเริ่มจะปลูกผักสวนครัวแล้วแล้วจะปลูกผักแล้วพี่น้อง เดี๋ยวญี่ปุ่นไปญี่ปุ่นจะถ่ายเบิ่งทุกมุมเลยเพราะว่า บ่อนปลูกผักแล้วนี่ จังสี่เลยพี่น้อง มีทั้งโรงเรือนมีทั้งแบบปลูกกลางแจ้งกลางแจ้งนี่คือเราจะเป็น อ่าเขาจะเฮ็ดบล็อกเป็นก่อซีเมนต์ขึ้นเป็นบล็อกคือยังเฮ็ดบนเฮ็ดบล็อกไอ้ บ่อป่าเนี่ยแล้วเขาก็ดินใส่ เฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกไว้อันนี้ปลูกผักอันนี้อันนี้ปลูกผักอันนี้เฮ็ดเป็นล็อกไว้อันที่อยู่กลางแจ้งอันนะคะอันนี้อยู่กลางแจ้งอยู่อยู่อ่าทางหน้าบ้านกับอยู่หลังบ้านถ้าเป็นหลังบ้านเราจะเฮ็ดเป็น เป็นโรงเรือนนะคะโรงเรือนปลูกผักคือบ้านเฮาอ่ะ นั่นแหละ หมู่บ้านนี่พาฟืนพี่น้อง บางมือนี่บางมือนี่เราก็สิขึ้นขึ้นขึ้นภูเขาป่าอืมเนาะคือเขาป่าเขาป่าเอารถไป จะเป็นรถอ่าแทรกเตอร์แล้วอะ เป็นรถแทรกเตอร์ไถแทรกเตอร์แล้วอะที่มันติดติดติดมือตัดมีเลื่อยตัดอะ ฮะละเราแล้วก็ตัดแล้วเราก็สิลากพากันลากใส่รถเทรลเลอร์เข็นต้นไม้มาบ้าน มาถิ่มไว้มาถิ่มไว้อ่าอยู่บ้านอยู่สวนอยู่บ้าน มีเวลาก็ตัด ตัดเป็นท่อนประมาณท่อนคาคาแขนศอกคาศอกคาศอก ตัดแล้วก็ว่างๆก็เข้าเครื่อง อืมเข้าเครื่องที่ละอย่างเราเฮ็ดนี่แหละเข้าเครื่องผ่า ผ่าไว้แล้วก็ เอาใส่ลงฟืนไว้นะคะ มันแห้งมันหยังก็เอามาอ่าเข้าเตาผิงหรือว่าเตาฮีเตอร์เนาะฮีเตอร์ทำความร้อน ประมาณนั้นแหละเพิ่นคือทุกอย่างเราให้เห็น ให้ยายบนเห็นนำทุกอย่างพี่น้องยายบนเห็นอย่างเราก็เห็นนำยายบนทุกอย่าง ยายบน ช่วงนี้ก็บอกแล้วว่าฉันฉันบ่ค่อยว่าง ฉันเฮ็ดกับข้าวขายอีกแล้ว เพราะว่าออเดอร์เริ่มมา แล้วก็บอกว่าเป็นอย่างเฮ็ดไปเถอะเฮ็ดไปก่อนจากหน่อยเธอมานี่เธอก็จะได้พักผ่อนจะได้แบบอ่า relax จะได้อ่า holiday อหย่างเนาะเออแล้วว่าจะได้มาแบบ พักผ่อนเปิดหูเปิดตา ตอนนี้เธอมีงานเฮ็ดเธอก็เฮ็ดไปก่อนจะรู้ว่าเธอต้อง ทำงานอหย่างสิเนาะเราเข้าใจพะเนี่ยเนี่ยเราเข้าใจพี่น้องแล้วโอเคทุกอย่างเลยนะคะก็ถือว่าเป็นบุญเป็นดวงของยายบุญอยู่ support เฮาสุอย่าง take care ความรู้สึก take care การเป็นอยู่เป็นห่วงเป็นใยนะคะ อันนี้เฮาก็เว้าสู่กันฟังเนาะ หลายคนก็ถามมาอีกแล้วว่ายายอาจจะบินมื้อใด อันนี้ก็คือบางคนอาจจะฟังฟังคลิปบ่จบหรือว่า บ่บ่เบิดบ่นั่นทุกคลิปเนาะบางคลิปอันนี้ก็ยายบนก็บ่ได้เว้าอันยายบนจะบิน อ่าวันที่สองนะคะเช็คเช็คอินเช็คตั๋ววันที่สองก็ถึงที่นู่นก็วันที่สามนะคะสามกรกฎาเด้อพี่น้อง เราอยากให้ยายบนไปฉลองวันเกิดญี่ปุ่นนะคะ วันเกิดยายบนก็วันที่เจ็ดนะคะเจ็ดกรกฎาคม เราก็อยากให้ไปฉลองวันเกิดญี่ปุ่นคือทุกอย่างเขาก็อ่าเรียบร้อยแล้วนะคะรอแต่ถึงวันบินแค่นั้นเองนะคะ บางคนก็ว่ายายคือโดนแท้คือบ่เลื่อน อันนี้เฮาบ่เลื่อนนะคะ เพราะว่า ตอนนี้มันก็ยังมีหนาวอยู่แล้วก็พ่อใหญ่เราก็บ่ได้ว่างนะคะ เราบ่ว่างเราเราบ่ทันได้ปิดโรงเรียนนะคะ เพราะว่าโรงเรียนเขาจะซัมเมอร์มิถุนายนนะคะ อ่ามิถุนากรกฎา เราก็สิได้อยู่ดูแลยายบุญ take care ไปนู่นนี่นั่นนำกันได้หลายขั้นไปช่วงนี้ เวลาที่ยายบุญไปก็จะไม่ได้ take care แล้วว่าจะบ่ได้พาไปหันไปนี่หลายก็สิบ่เต็มที่เราเลยอยากให้ยายบุญไปช่วงนั้น เรายายบุญก็อยากไปช่วงนั้นก็คือเพราะว่า อ่ายายบุญก็จะลงไห้ลงหน้าว่านเขาว่านน้ำไว้ให้พ่อไว้ให้น้องเรียบร้อยซะก่อนนะคะ ให้เขาแค่ค่อยดูแล ยายบุญจะ ให้เขาไปจ้างคนไปว่านเขาว่านหยังไว้ให้เรียบร้อยซะก่อนเขาก็สิได้หายห่วงตรงนั้นนะคะเขาก็สิได้หายห่วงตรงนั้น ก็เลยว่าโอเค อ่าเอาตามเอาตามที่เขา plan ไว้เลยแล้วกันนะคะไม่ต้องเลื่อนตั๋วบ่ต้องเลื่อนอีหยังเลยนะคะก็รอไปช่วงนั้นเลยทีเดียวนะ เอาล่ะพี่น้อง อ่ะฝากไว้ในเรื่องสำหรับของของเฮานะคะเพราะว่าจะเป็นน้ำพริกปลาทูคั่วแห้งแมงดาน้ำพริกปลาทูธรรมดาหรือว่าปลาร้าบองแบบสุกแบบดิบนะคะมีเนาะเดี๋ยวพร้อมผ้าพันคอด้วยนะคะผู้ใดสนใจแนวใดออเดอร์เข้ามานะคะเดี๋ยวยายบลปักหมุดไว้ให้เด้อพี่น้องเด้อแล้วท้ายๆก็จะ ติดคลิปของพ่อใหญ่ให้ดูด้วยนะคะขอบคุณหลายๆค่ะ